วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปรางสำยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ร้านเด็ดประเทศไทยมาแล้วครับเช้าเช้าแบบนี้ได้เวลาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยกันแล้วครับวันนี้หนุ่มๆของผมจะพาคุณผู้ชมไปเสาะแสวงหาห้าร้านเด็ดห้าร้านโดนกันที่เมืองลพบุรีใครกำลังวางแผนจะไปเที่ยวลพบุรีรีบมา checklist ด่วนเลยครับไม่รอช้าตามสองหนุ่มพิธีกรสุดฮอตของผมไปกันเลย
สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นะครับชาวร้านเด็ดประเทศไทยนะครับผมนะฮะก็เช้าๆแบบนี้เจอกับเรานะครับบอยฟี่บอยฟี่
สวัสดีครับ ครับผม ฮะ จะพาไปหาอะไร
ยี่สิบสามนี่
เด็ดๆกันนะครับผม
ถูกต้องนะฮะ
วันนี้ background ของเราข้างหลังของเรานะครับเป็นพระปรางสามยอดนะฮะ
พระปรางสามยอดแล้วก็ศาลพระการ
ครับผมแน่นอนฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรี
นะฮะ
วันนี้เราจะตะลุยกันห้าร้านเด็ดของลพบุรี
แน่นอนที่สุดนะครับนะฮะก็เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่าไปตะลุยร้านแรกเป็นก๋วยเตี๋ยว
นะฮะ ครับผม อ่าดังมาก
รองท้องร้านนี้ดังมาก
ครับผม
นะฮะตามไปเลย
ป้า ไปรถไฟดีกว่า
ไปไหน
ไปรถไฟ
ไปไปไหน
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ว้า ยสวัสดีค่ะ
มาที่ร้านแรกกันครับใครที่ชอบกินอาหารประเภทเส้นร้านเด็ดประเทศไทยขอชี้พิกัดไปที่ร้านนี้เลยร้านเฉลิมไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำลพบุรี
ชวบ
มา มาที่ร้านแรกเลยร้านเด็ดประเทศไทยที่ลพบุรีครับผม
และ ร้านแรกครับ ครับผมผมเคยมาแล้วแต่ไม่ได้ทาน
ทำไมอ่ะ
คนเยอะมากพี่บอย
จริงเหรอ
คนเยอะมากแล้วผมก็เลยแบบงอนเขาโดยที่เขาไม่รู้ด้วย
เอาเหรอ
โอ้โห เต็มขนาดนี้
มัน
ขับเลี้ยวออกไปกินร้านข้างๆไม่รู้ไงผมเลยยังไม่ได้ลองชิมเลย
จริงเหรอมันเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฉลิมชัย
ครับผมผม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เฉลิมไทยเนี่ยคือเขามีธีมของเขานะพี่บอยซีนีมาเป็นโรงหนังเป็นยุคเก่าๆมีโปสเตอร์หนังมีอะไรอ่า
ไม่ต้องลุ้นเลยเพราะเฉลิมไทยรู้เลยว่ามีโรงหนังเฉลิมไทย
ครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเด็ดขนาดไหนทำไมถึงเต็มแล้วผมไม่ได้กินวันนั้น
ไม่เอานะ
อ่า
เราตอนนั้นเรายังไม่ดังเปล่าเขาเลยไม่ให้
ไม่งอนไม่งอน
ไม่ให้กินไม่งอนนะ
วันนี้เราเลยแอบมาวันธรรมดา
วันนี้เราจะรีวิวกัน
รีวิว
บรรยากาศสุดชิลร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาชนิดภายในร้านตกแต่งในสไตล์วินเทจดูเก๋ๆคลาสสิกไม่เบาเลยครับ
โอ้โหเข้ามาในร้านแล้ว
ครับผม
นี่บรรยากาศแบบดีงามมากเลยวันนี้
มีทั้งห้องแอร์แล้วก็มีทั้งบรรยากาศข้างนอกนะฮะ
ครับผมนี่เจอเจ้าของร้านสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
คุณบอยสวัสดี
ครับพี่
ครับพี่หนุ่มครับนี่เขาโกรธพี่มากเลยนะ
ครับ อะไรครับ
ผมไม่ได้โกรธ
คราวที่แล้วมาแล้วบอกว่าไม่ได้ทานเขาต้องไปทานอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้อะ
ผมงอนผมงอน
ปกติถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยลูกค้าค่อนข้างหนาแน่นครับ
ครับเฉลิมไทยนี่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
ประมาณห้าปีกว่าแล้วครับ
ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่าครับ
อะไรถึงไปโดนใจคนลพบุรีเหลือเกินคนต้องมากินกัน
อาจจะด้วยหนึ่งเรื่องรสชาติ
ฮะ
และก็เมนูที่มีความแปลกใหม่มีความหลากหลายบรรยากาศที่ดูเป็นไทยๆ
มากกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมีธีม
ผมว่าเขามีลูกเล่นนะพี่บอยมีเซียมทรงเซียมซีมีอะไรให้ลูกค้าได้เล่นนะ activity ว่าว่ากินไปแล้วได้สนุกได้ลุ้นได้เออมีการแบบมาจับฉลงฉลากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเหรอเขาไม่อย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
เออ ใช่
เปิดมาเจอหมายเลขที่เราทำโปรโมชั่นเบอร์หนึ่งลูกค้ากินฟรีจานนั้นถ้าลูกค้าเปิดมาได้เบอร์เก้า
อ่าฮะ
ได้เครื่องดื่มได้น้ำอัดลมฟรี
อ้าว
ขวดใหญ่
เหรอฮะ
อ่าได้น้ำอัดลม
ครับผม
อ๋ออ๋อนี่คือเป็นเรื่องของโปรโมชั่นของทางร้าน
ฟรี
ใช่ครับนอกจากจะเรื่องได้โปรโมชั่นตัวนี้แล้วลูกค้ายังเอาหมายเลขที่ได้ใต้ชามเนี้ยไปเสี่ยงเซียมซีดู
ครับ
โอ้โห
เสี่ยงดวงดูดวงชะตาของตัวเองได้ครับผม
อืม อืม อ๋ออ่ะวันนี้ชะตาจะขาดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ไปตะลุยขออนุญาตตะลุยเลยนะครับ
มากินต้องดวงดี
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
นะฮะ
ผมก็รู้จักร้านนี้ได้ไงรู้ไหม
ยังไงฮะ
เวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดเนี่ยผมจะชอบ search หาว่าร้านจังหวัดเนี้ยมีร้านอะไรเด็ดๆ
อ่า
เขาขึ้นอยู่ในรีวิวต้นๆของลพบุรีเลย
จริงมาก
ใช่ใช่
เอาลองเดี๋ยวต้องลองดูแล้วกัน
ของผมขอเป็นต้มยำธรรมดาแล้วกัน
ผมต้มยำทะเล
เมนูแนะนำของที่ร้านก็จะมีต้มยำทะเลรวมเนี่ยที่ลูกค้าทานเยอะสุด
ครับ
ครับ
กับเมนูต้มยำหมูมะนาว
อ่า
อืม
สองอย่างนี้จะคนละสไตล์กัน
ครับ
อ๋อพี่เอาหมู
ครับผม
หมูมะนาว
มะนาว จะได้เร็ว
ครับผม
เพราะหมูมะนาว
มาถึงเมนูเด็ดที่ใครมาแล้วไม่ควรพลาดเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรวมที่นำกุ้งแม่น้ำตัวโตๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆมาเป็นวัตถุดิบหลักและยังใช้น้ำมะนาวสดมาเป็นส่วนผสมของน้ำต้มยำทำให้เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเมนูนี้เด็ดขาด
เหมือนให้ปลาหมึกมาหนึ่งตัวเลยเหรอพี่
ตัวหนึ่งครับเต็มๆครับ
โอ้ยใหญ่ๆเลยเหรอ
กุ้งเป็นตัว
หืม
มันเป็นปลา
เป็นชิ้นๆเลยครับ
ทะเลไง อย่างคุ้มอ่ะ
โห โห
การเดินทางมาร้านเฉลิมไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำลพบุรีพิกัดจังหวัดลพบุรีมุ่งหน้ามาวัดพรหมมาศจากวัดพรหมมาศขับตรงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรร้านจะอยู่ติดโค้งซ้ายมือครับ
หนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวน้ำซุปเข้มข้นจัดจ้านเผ็ดกำลังพอดีกลิ่นหอมน้ำพริกเผาให้เครื่องต่างๆมากมาย
มีไข่ยางมะตูมนะครับผมแล้วก็หมูสับ
ไม่มีเครื่องปรุงแสดงว่าไม่ต้องปรุงแล้ว
อ่าครับส่วน
อยากให้ชิมก่อน
ครับส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็คือจะทานได้เลยไม่ต้องปรุงแต่ง
อืม
เฮ้ย
มีความเปรี้ยวเป็น
อืม
มะนาวนำ
อืม
อ่า
เป็นมะนาวสดแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมมาแล้วไม่ต้องปรุงจริงๆเลยไม่ต้องปรุงแล้วนะของผมเป็นเส้นบะหมี่เหลือง
อืม ได้เลยได้เลย
สไตล์ของสองจานนี้จะคนละสไตล์กัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นน้ำข้น
ครับจะเป็นน้ำข้นและค่อนข้างจะแซ่บจี๊ดกว่านี่จะเป็นเบามาหน่อยแต่จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่นุ่มนวลกว่า
อืม สดคล่องคอดีอย่างงี้น้ำใส
อืมอันนั้นก็ดี
รสชาติโอเคอยู่แล้ว
อันนั้นก็ดีเลยพี่
ไม่ต้องปรุงเพิ่มปกติผมก็จะปรุงเพิ่มนะแต่ได้อยู่
อุ้ยอันนั้นก็ดีเลยเป็นคนละสไตล์กันเพราะว่าอันนี้จะมีแบบกระทงกะทินมนมมาด้วยน้ำข้นไง โหโดนใจ พี่ฟี่ลองชิมไหมปลาหมึก
ขอเลยฮะโอ้โห
อืมอร่อยมากเลยคือของผมนะได้ความเข้มข้นได้ความสดของตัวซีฟู้ดนะฮะถือว่าชามนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่รักซีฟู้ดเลยเพราะว่าซีฟู้ดมากระหน่ำมากโอ้โหเหมือนใส่ปลาหมึกมาเป็นโลอ่ะ
ยกทะเลมาไว้ในชาม
อืม
ของผมก็พูดตามตรงเลยว่าไม่ต้องปรุงเลยรสชาติผมโอเคเลยโอเคเลยดีเลยฮะทุกอย่างหมูชิ้นใหญ่ๆให้มาเน้นๆรับรองว่าสี่สิบห้าบาทเนี่ยคุ้มคุ้มค่า
มาแล้วอืม อือหือ
อืม ไม่ต้องปรุงเลยหรอก
แล้วหมูนุ่มมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณบอยกับคุณท็อฟฟี่ช่วยยกชามขึ้นหน่อยแล้วกันครับ
อืม
ลองยกดูเลยครับทานแล้วเสร็จดูสูงๆหน่อยครับ
เฮ้ย
อ่า
ผมมีเลขเลขเก้าหรือเลขหก
อันนี้เลขเก้าครับ
อ๋อถ้ามีสี่สิบห้าเลขเก้าของผมเลขสิบห้า
เลขสิบห้านะครับเลขที่เราเอาไปดึงคำเสี่ยงทายคือเซียมซีใต้ชาม
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เดินไปหยิบใบเซียมซี
ด้านหน้าครับ คำทำนายทั้งนี้จะมีทุกเบอร์มีหนึ่งถึงยี่สิบแปดผมก็จะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ครับเป็น lucky number เงี้ยฮะ
ครับผมแต่มีแค่สองหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหนึ่งตัวเดียว
คือ
กินฟรี
อืม
ผมเอาห้าออกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คุณสิบห้าไม่ได้ละอันนี้คุณเป็นเซียมซีแล้วก็
ไม่ได้ครับ และเลขเก้า
เฮ้ยโอ้ย
เลขเก้าคืออะไรฮะ
ทำอะไร
เลขเก้า
เลี้ยงทั้งร้านไม่เอานะ
เลขเก้าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมขวดใหญ่ขนาดหนึ่งลิตร
โอ้จัดมาเลยฮะ
นอกจากความอร่อยของอาหารแล้วทางร้านยังมีกิมมิคเก๋ๆเซียมซีใต้ชามให้คุณลูกค้าได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย
เดี๋ยวเปิดดูเลยเนาะ ยี่หกยี่หกยี่หก ยี่สิบแปดค่ะ ก็ดีนะ มีมีของให้เล่นด้วย มีเสี่ยงดวงดีค่ะดี
ก็ดีค่ะ ยังได้เสี่ยงได้อะไรด้วย
ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุก
ใช่ครับ
อุ้ยสนุกสนานมากเลยอ่ะพี่ แล้วก็ตบท้ายด้วยขนมใส่ไส้
ครับ
เฉียบมากเลย เอาไปเลยร้านนี้ ร้านเด็ด
ประเทศไทยครับ
มาละของฟรีผมเบอร์เก้าพี่หลายตังค์นะ หลายตังค์นะ
ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นหยุดทุกวันศุกร์จอดรถได้ที่หน้าร้านติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สาม สี่ เก้า สี่ หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มาตะลุยกันต่อกับอีกหนึ่งร้านเด็ดในจังหวัดลพบุรีกับร้าน Natural Life เพาะรัก
มาร้านที่สองครับผม
นะฮะกับร้านเด็ดประเทศไทยตะลุยลพบุรี
ลพบุรี
นะครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Natural Life นั่นเอง
ชื่อเดิมเขาชื่อว่า
เพาะรัก
จึงยอมทุกอย่าง
เฮ้ยเพาะรัก
จึงยอมทุกอย่างเฮ้ย
ปากเข้าไปข้างในดีกว่าปะ
ครับผม
บรรยากาศแบบบ้านสวนติดริมน้ำสัมผัสกับธรรมชาตินั่งฟังเพลงกันชิลๆที่ร้าน Natural Life เพาะรัก
อุ้ย
ครับ
กว้างฝางมากเลย
กว้างขวาง
กว้างขวางมากเลยร้านอุ้ยสวัสดีครับ
พี่สาวก่อนสวัสดีครับ
พี่นุชนะครับผมทำไมเปลี่ยนชื่อพี่เมื่อก่อนคือเพาะรักใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมเปลี่ยนเป็น Natural Life
พี่ทำร้านอาหารที่บ้านเนาะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับเป็ดกับไก่กับห่านนะคะ
วิถีชาวบ้าน
ใช่วิถีชาวบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งร้านเพาะรักเนี่ยมีอยู่หลายจังหวัดพี่เพิ่งรู้ตอนที่ลูกค้ามาวีนว่าไปชลบุรีบ้างไปอะไรบ้าง
อ๋อโถ
คาราโอเกะก็มีชื่อเพาะรัก
งั้นแสดงว่าเจอบ่อย
เจอบ่อย
ก็เลยต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเราทำบรรยากาศบ้านๆเราน่าจะชื่อแบบคือการใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติ
วิถีธรรมชาติแหละนะวิถีธรรมชาติแหละก็เลยเป็นที่มาพี่ขายอะไรอ่ะผมเห็นร้านพี่
มีอะไรพิเศษด้วย
มีอะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้เป็นอะไร
งานจากผักตบชวา
จากผักตบชวาใช่
นี่ทำเองเหรอฮะ
กลุ่มชาวบ้าน
ชาวบ้านทำแล้วพี่ก็เอามาตกแต่งเอามาใส่ซับในแล้วก็เอามาแต่งเพิ่มมูลค่า
ให้ไม่โป๊เนาะมาใส่ซับใน
ใช่ใช่ใช่ให้ไม่โป๊ใส่ซับในอุ้ยมุก
ก็ร้านเราพูดถึงร้านดีกว่าเพราะเราจะมาร้านเด็ดประเทศไทยใช่ไหมเราต้องชิมอาหาร
เราก็ต้องชิมผักตบด้วยไหม
ใช่ลองชิมนะผมเห็นตรงนี้มานี่มานี่พี่ตามผมมาผมเห็นละ
วิวเป็น terrace นะฮะ
เออดูเป็นแบบว่า
เห็นห่านไหม
บ้าน
เห็นห่านไหม
เออมีห่านด้วย
อ๋อห่าง
ค่ะห่าน
วันนี้ทำอะไรเราทาน
เอ่ออาหารก็จะเป็นแนวโบราณยำมะเขือยาวโบราณนะคะแล้วก็ต้มยำกุ้งโบราณแล้วก็สามชั้นผัดพริกเกลือ
อุ้ยน้ำลายไหลแล้วว่ะ
สามชั้นผัดพริกเกลือ
ได้ข่าวว่ามีคนชอบมะเขือก็เลยยำมะเขือยาวโบราณ
นี่ฮะมะเขือเผา
จัดมาพี่ตุ๊ก
ครับผม
ไอ้พี่นุชพี่นุชพี่นุชจัดมาสามเมนูผมอยากลองว่าโบราณจะโบราณขนาดไหน
พี่เปลี่ยนชื่อเนาะ
เปลี่ยนชื่อ
น่าจะชื่อตุ๊กใช่ไหม
ตุ๊กกี้ดีกว่า อ่ะ
ด้วยบรรยากาศที่นี่ดีมากครับอากาศเย็นร่มรื่นอยู่ใกล้ใจเมืองแต่มีบรรยากาศอย่างนี้ถือว่าโอเคมากเลยครับ
เอาเนี่ยแล้วดูดิมานั่งลมมันแบบลมมันตีลมดีเหมือนกันนะ
เจ็บไหม
ลมตีเจ็บไหม
ดีแล้ว
เป็นยกที่หนึ่ง
ดีนะคุณขั้นผม
ทำไม
ผมจะมีปัญหากับเจ้าของร้าน
ตีกัน
มาจัดอาหารมาเลยพี่นุชจ๋า
โอเค
เมนูยำมะเขือยาวสูตรโบราณเมนูธรรมดาแต่มีประโยชน์มากมายมะเขือยาวย่างเตาถ่านกลิ่นหอมหอมรสหวานนำมาจัดจานราดด้วยน้ำยำสูตรเด็ดโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งป่นโดนใจเลยครับ
กุ้งแม่น้ำหนึ่งตัวมีตะไคร้ซอยแบบบางเลยนะพริ้วมากเลยอ่ะคือถ้าดีดนี่ปลิวตามลม
ใช่
แล้วก็หมู
หมูสับ
แล้วก็
หอมแดง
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 เวลาจะทานอ่ะ
อันนี้ ก็หั่นหั่นหั่น
คลุก
คลุกเลยนะ
คลุกเคล้า
โดนคดีอะไรมา
ค่ะเออคดีอะไรมาแล้วก็มะเขือยาวมันจะอยู่ข้างล่าง
ใครขยันกว่ากันในสองคนเนี้ย
พี่กลัวคนจะเข้าใจว่ายำมะเขือยาวโบราณคือมะเขือเก็บตั้งแต่รุ่นปู่ย่าไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สูตรเป็นสูตรโบราณเฉย
โบราณซึ่งหาทานไม่ได้แล้ว
อืม
หอม
อืม
มะเขือเผาเนี่ยมันหอมอยู่แล้วเสน่ห์ของกลิ่นมะเขือเผามันหอม
และตัวมะเขือเผามันจุยซี่มากเลยอ่ะมันมีน้ำของมันอยู่ข้างในแล้วหอมในตอนที่เขาไปเผาอ่ะพี่เตาถ่านมันจะได้ความหอมของถ่านเนาะ และตัวนัวน้ำยำเขาก็จะมีน้ำยำแบบเปรี้ยวๆ
สามรส
เปรี้ยวๆสามรสมันหวานเผ็ดๆจากพริกสดรสชาติที่แบบเนี้ยโบราณเราทานแบบนี้กันมานี่ถือว่าเป็นอาหารเมนูแบบโบราณเลย แล้วตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมอยากจะทานอะไรต่อมามามา
พี่รู้ว่าอยากทานสามชั้นผัดพริกเกลือ
นี่กำลังคิดอยู่แล้วเลยว่าอยากกินหมูทอดธรรมดา
ใช่ไหม
ทำไมมาเป็นพริกเกลือ
เมนูสามชั้นผัดพริกเกลือกลิ่นหอมยั่วใจเมนูหมูสุดพีคกับแกล้มชั้นดีกินเท่าไรก็ไม่พอเด็ดจริงๆ
หอม
หอ อมนุ่ม
ก็มารสชาติแบบกลมกล่อมแล้วอันนี้ไม่ใช่สูตรโบราณใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่โบราณอันนี้เป็นสูตรคิดขึ้นมาใหม่
แล้วเขาใช้เป็นตัวพริกหยวกหวานแล้วก็มีพวกต้นหอมหัวหอมนะ
ค่ะใช่
ที่แน่หอมมากพริกไทยดำเด่นมาก
ค่ะ
ทำใหม่ๆเลยก็กำลังมันพอดีนะไม่ไม่มันเยอะ
มันไม่มันเยอะ
มาอีกเมนูแล้ว
ต้มยำกุ้งโบราณ
นี่ต้มยำกุ้งโบราณมาแล้ว
อุ้ยนี่แค่คิดนะเนี่ย
อันนี้แค่คิดใช่ไหม
ใช่มาเลยเหรอ
คือรู้เลยไงว่าหน้าแบบนี้ต้องชอบแบบนี้
ฮะไอพี่
หน้าโบราณโบราณอย่างเงี้ย
ครับ
เมนูต้มยำกุ้งสูตรโบราณเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดร้อนได้รสกลมกล่อมจากน้ำสต๊อกกุ้งวัตถุดิบสดใหม่ที่นี่เขาใช้กุ้งเป็นๆจากบ่อเลยครับ
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ปกติเนี่ยตามร้านอาหารทั่วไปอ่ะต้มยำก็จะใช้น้ำซุปน้ำซุปก็จะใส่โครงไก่บ้างกระดูกหมูบ้างแต่ว่าต้มยำกุ้งโบราณเราใช้น้ำสต๊อกหัวกุ้ง
อ๋อก็คือ
ใช้หัวกุ้งเนี่ยต้มเป็นน้ำสต๊อก
ด้วยกลิ่นด้วยอะไร
มันก็จะได้ความมันของหัวกุ้งได้ความหวานของเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะอร่อยน้ำมันก็จะข้นๆจากมันกุ้ง
รสชาติคือแซ่บเลย
เปื่อนหนวดแล้ว
กุ้งสดนะพี่เห็นตัวเล็กๆเงี้ยเขา
กุ้งพี่อะไม่ได้สดธรรมดาพี่ใช้กุ้งเป็น
กุ้งเป็น
อืม
ก็คือจะมีบ่อขังอยู่ข้างหลัง
และมีการจัดโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรมั้งไหมครับทางร้าน
เอาเป็นว่าใครดูรายการนี้เนาะลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหม
อุ้ยนี่ไม่เคยเจอนะ
ปกตินี่เก๊กมากเลยที่ร้านเพราะร้านอร่อยไงเออไม่ลดอะไรเงี้ย
อันนี้คือมาจากรายการร้านในประเทศไทยมาบอกพี่นุชเลยลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ว้ายร้านอื่นให้ยี่สิบห้าแน่
ตายแล้ว
พูดเล่นอร่อยมาลองดูแล้วกันครับท่านผู้ชมครับชื่อร้านว่า Natural Life
คือให้ให้จำไว้ว่าร้านเนี่ยชื่อเดิมคือเพาะรัก
เพาะรัก
เราก็เลยต้องใช้ชื่อคู่กันไปเป็นเพาะรัก Natural Life
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเพาะรักเนี่ยสะกดยังไงด้วยนะเพาะนี่คือเพาะปลูกนะไม่ใช่เพราะนะ
เพาะปลูก
การเดินทางมาร้าน Natural Life เพาะรักพิกัดจังหวัดลพบุรีจากวงเวียนสระแก้วมุ่งหน้าไปวงเวียนเทพสตรีเมื่อถึงวงเวียนให้ใช้ทางออกที่สี่วิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าศาลาห้าขับเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยครับ
เพาะรักนะครับลพบุรีนะครับเอาไปเลยร้านนี้อร้อย ร้านเด็ดประเทศไทยครับ เจ้าของร้านน่ารักด้วยขอบคุณพี่นุชนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่ม จอดรถได้ที่หน้าร้านติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง แปด หก แปด และ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า ห้า เก้า
ส้มส้ม
ส้ม
ส้มสายน้ำผึ้ง นี่ก็อีกหนึ่งร้านเด็ดของลพบุรีนะฮะ <laughs>
น้ำปลาไหมครับน้ำปลา มาเลยอันนี้เป็นอะไรนะฮะ
อันนี้คือ
มะพร้าวน้ำหอมโบราณค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมโบราณ
โบราณโบราณ
ค่ะ
นะครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลูกสมัยคุณปู่คุณย่าค่ะ
เออเออเออใช่ใช่
เนี่ยผมจะมีมีปัญหาเจ้าของร้านจริง จริงผมก็เพิ่งเคยเห็นนะมะพร้าวน้ำหอมโบราณ
เฮ้ยดีจังหั่นมาให้ด้วย
อืม
ค่ะ
ผ่าครึ่งมาให้แล้วครับ
อ่า
เกือบ
ให้
ทานง่าย
เคี้ยวมาให้ด้วยแล้ว
แกะง่ายๆเคี้ยวมาให้ด้วยจะเละไปหน่อยพี่
เกรงใจ
อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ
ชอบต้มยำกุ้ง
ชอบพี่นุช
นี่
ตลกดี
เขินเขินได้ไหม
เขินได้เขินได้
<laughs> ถามได้ไหมเขินได้ไหม
เขินได้